เจอกันเช่นเคยครับ กับหมูยิ้มป่าลั่น <coughs> ยามเย็น ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วนะครับ ดักเสร็จแล้ว เพิ่งเปิดกล้อง น่าจะประมาณเก้าหลังนะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับหลังสุดท้าย แล้วก็ปากท่อนู่นอันหนึ่ง ตัวคลิปที่แล้วเราได้ตัวไปอยู่ที่ระวางคู่ แล้วติดหลังหนึ่ง แล้วก็นี่เลยใกล้ๆ กันนี่อีกอันหนึ่ง ตรงนี้สามหลังครับ แล้วอีกจุดหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดห้าหกหลังประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกันครับ คนละฟากถนน ดักไม่ห่างกันนะครับ นี่นะครับ ในนี้หลังหนึ่ง แล้วก็ในนี้หลังหนึ่ง เดี๋ยวมาทางเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก โอเค เก้าหลัง คลิปที่แล้วได้ไปสามแต้มนะครับ เจ็ดแปดหลัง ต่อจากคลิปที่แล้วไม่ได้ลงนะครับ กับหายครับ <laughs> เจอพวกเก็บไปเฉยๆ เลยสามหลัง เซ็งเลย โอเคครับ ติดตามกันเช้า อรุณสวัสดิ์ตอน 6 โมงเช้าครับ มาเก็บกับดักกันครับ โอ้ครับ น้องหมา ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีตัวเหลืออยู่ไหม <laughs> หมากวนขนาดนี้แล้วซ้ำหมายเดิมเนี่ย เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ได้ตัวสองตัวก็ถือว่าโอเคแล้ว กับหมายซ้ำกับหมาเยอะๆ อย่างนี้ เดี๋ยวเราดูหลังแรกกันเลยครับ ปากท่อ อ้าว เห็นหางนะครับ ดูตัวติ เฮ้ย หน่อยเดียว ว้าย ท้องขาวอีกต่างหาก เปิดโท จะเอาหนูพุกสักหน่อย อีกหลังนึงอยู่ใกล้ๆ กันเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ นี่เลย ตรงไฟนี่เลย ไม่มีอาการครับ เงียบกริบ ดูหลังที่รีวิวเมื่อวานนะครับ ที่รีวิว เงียบครับไม่มีตัวมา เพราะว่าเราก็แหวกวาง แต่คลิปที่แล้วได้ตรงนี้นะครับ ในเกาะนี้ ก็เลยลองวางอีกทีหนึ่ง เออ ได้แต้มเดียวเอง ถึงว่าละเนาะหมายมันแคบๆ โอ้เจ้าถิ่นก็จังเลย จะแจ้งไม่แจ้งอย่างเงี้ยครับ มาลุ้นกันอีกกี่หลังตรงเนี้ย ห้าหกหลัง ปลายฤดูกาลละหายากละ ไม่มีหมายหนูใหญ่หนูสวยแล้วครับ เป็นหมายหนูครัวหนูเล็กที่ ไม่ค่อยมีตัว แถมเนี่ยตัวกวนเยอะ ปกติหมาก็จะมาเล่นกันตามนี้นะครับ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว เป็นหนูซิ่งมากินครับ นี่ครับ หมายแหวกวาง เผื่อมันออกจากป่ามา หนูมันไม่ชุมนะครับ ได้ตัวสองตัวนี่ก็ถือว่าโอเคเลย เหยื่อหายกับดักถอยครับ กับดักถอยนะครับเนี่ย ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ ผมวางไว้ในนี้เลย โอ้มันเก่งกล้าสามารถ ยอมยอม ยอมเธอเลย ร่องรอยเก่าๆครับ ใกล้แจ้งนะ กี่หลังเนี่ย สามหลังหรือสี่หลังไม่รู้ ตรงนี้มันกี่หลังนะ มีไม่ครบกันบ้างเหรอเนี่ย เงียบนะครับ เป็นอะไรที่เงียบมากๆ ไม่ได้ทำ mark ไว้นะครับ รอบที่แล้วไม่ได้ลงคลิป ทำ mark ไว้ หายเลย โอ้ เดี๋ยว กลับมีอาการ กลับมีอาการ ข้าวโพดเหลืองๆ นะ เรียบร้อย โอ้ย ติดหัวค่ำ มดเจาะเลย ตัวออกมาดูสิ หนูอะไร ครัว โอ้โห มด ดูครับ ใช้ไม่ได้เลย ผมวางกับไว้ไหนเนี่ย นี่ นี่ กัด เป็นหนูครัวนะครับ หนูพุกเล็ก ดูอีกหนึ่งหลัง อีกหนึ่งหลังมันอยู่ตรงนี้ ไม่มีอาการ โอเค เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันด้านบนนู้นนะครับ สรุปผลงานเลยนะครับ ได้ 2 แต้มเองครับ เจ้าถิ่นเยอะ น่าจะโดนกวน นี่ครับ ท้องขาวก็หนูพุกครับ หนูครัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้แก้มือใหม่ครับ ต้องเปลี่ยนหมายละ หมายนี้ไม่ได้ตัว หนูค่อนข้างเปลี่ยวครับ ไอ้ดี หนูพุกนี่ติดแต่หัวค่ำนะครับ หนูท้องขาวน่าจะติดกลางดึก โอเคครับ ติดตามครับ